นู่นพ่อเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินพระเจ้าอยู่หัวมาแล้วพวกเรามีความหวังแล้วเว้ย
ฝนหลวงกำลังมาแล้ว
สร้างแกนไม่สำเร็จ วันนี้ยกเลิกภารกิจ
ยกเลิกภารกิจเที่ยวสอง
ยกเลิกภารกิจ ยกเลิกภารกิจกลับฐาน
บางครั้งโอกาสก็ไม่ลอยมา แถมสร้างเองก็ไม่ได้อีก เพียง2 วันของภารกิจ ทางทีมงานก็ได้รับแผนภาพการทำฝนหลวง ที่พระเจ้าอยู่หัวทรงทำขึ้นด้วยพระองค์เอง เพื่อให้ทีมงานเข้าใจตรงกันในการปฏิบัติการ ซึ่งแผนภาพนี้เป็นแนวคิดการทำฝนหลวงแบบใหม่ ที่ยังไม่เคยมีใครคิดค้นได้มาก่อน และภายหลังได้มีการจดสิทธิบัตรและถูกยอมรับไปทั่วโลกในเวลาต่อมา
อันนี้ ไอ้นี่ ไอโอดีน ไอ้นี่เงิน silver iodide ไอ้วัสดุอันนี้ถ้า ยิงเข้าไปในเมฆนี่ มันจะทำให้หมุน แล้วก็ทำให้มีจราจรของเม็ดฝนอันนี้ให้ดีแล้วก็เดี๋ยวก็ลง มาอย่างนี้ แล้วก็ฝนก็ลง
งานทำฝนหลวงในปี 42 ถือว่าเป็นงานวัดใจทีมทำฝนหลวงก็ว่าได้ ทั้งสภาพอากาศต่างๆที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำฝนหลวงเลย แต่ทุกคนก็สู้ ไม่มีใครถอยเลยสักคนเดียว ปีนี้ไม่เหมือนปีไหนๆนะครับ ท้องฟ้าแทบจะไม่มีเมฆเลย เราอาจจะต้องไปไกลกันหน่อย บางทีนะครับ เราอาจจะต้องไปจูงเมฆมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
นี่มันเข้าข่ายล่อลวงแม่ปะครับเนี่ย
สารพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องปุยฝ้าย จะรีบไปไหนอะจ๊ะ
เธอเข้าไปในพม่าแล้วล่ะ เราตามเธอไม่ได้ ไม่ได้ขออนุญาตไว้
ลูกเป็นไงบ้างจ๊ะ
ช่วงนี้ดิ้นน่าดูเลยถีบแรงด้วย แล้วพี่เป็นยังไงบ้าง
ทางนี้เหรอ รู้สึกว่าปีนี้ จะยากกว่าทุกครั้งเลยอะจ๊ะ
เสียงฟังดูท้อๆดูไม่เป็นพี่เลย เกิดเรื่องอะไรคะ
อาจจะเป็นเพราะว่า คิดถึงคนทางนั้นมากมั้ง บางทีอ่ะ พี่ก็นึกนะว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน จะได้ไปกินข้าวกินปลากับลูกกับเมีย ครอบครัวอื่นเขาบ้างอ่ะ
ฉันก็คิด แต่พี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก มีสมาธิหน่อยพี่ คนเขาฝากความหวังไว้กับพี่นะคะ ตั้งใจหน่อย
งั้นเอางี้แล้วกันนะ มองบนท้องฟ้าไว้ ถ้าฝนตกเมื่อไหร่เนี่ย พี่จะรีบกลับทันทีเลยจ้ะ เราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสักที
คิดเมนูอาหารเลยนะพี่ แล้วฉันจะเตรียมไว้ให้ ตั้งใจหน่อยนะ ฉันเชื่อว่าพี่ทำได้
ขอบใจมากจ้ะ
ช่วงนี้ปัญหาภัยแล้งกำลังโหมหนักในทุกพื้นที่ ทางด้านจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้เกิดเหตุแล้งหนัก ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงจึงต้องทำฝนเทียม เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ทำการเกษตร ในปีนี้เกิดภาวะโลกร้อนและแห้งแล้งมาก ทำให้ประเทศไทยประสบปัญหาวิกฤตความแห้งแล้งที่สุดในรอบ 10 ปี ประกอบกับฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน ทำให้ปริมาณแม่น้ำในจังหวัดระยองเริ่มแห้งขอด
พยายามเข้านะพี่
ส่งผลให้เกษตรกรและประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ชอบปิดทองหลังพระเหรอคะ ขอโทษนะคะที่มาขัดจังหวะ ดิฉันเป็นครูประจำโรงเรียนวัดแห่งนี้ และวันนี้เวรของดิฉันมาปิดประตูโบสถ์ค่ะ
ขอโทษนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับแล้วครับ
คุณเป็นทีมทำฝนหลวงเหรอคะ
ใช่ครับ
มีอะไรเหรอคะ
เห็นชาวบ้านแล้วผมก็เครียดนะครับครู ยังไงผมก็แก้ปัญหาความแห้งแล้งไม่ได้สักที
มันทำยากไหมคะฝนหลวง
แล้วคนส่วนใหญ่คิดว่าไงครับ
เขาคงคิดว่ามันง่ายนะคะ เพราะที่ฉันเคยคุยกับผู้ปกครองบางคน เขาคิดว่าเอาน้ำขึ้นเครื่องบินไปใส่เมฆอะค่ะ
ถึงว่าล่ะสิครับ ผมเห็นชาวบ้านเตรียมกระมังกันไว้ใหญ่เลยอะ แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ครูคิดนะครับ มันเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ยุ่งยากและก็ซับซ้อน ที่พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงคิดค้นขึ้นมาได้
คนไทยโชคดีมากนะคะ ที่มีพระเจ้าอยู่หัว คุณรู้อะไรไหมคะ คุณเองก็โชคดีมากเหมือนกันนะคะ
โชคดียังไงครับ
ก็ที่ได้ทำงานให้พระเจ้าอยู่หัวโดยตรงไงคะ คุณลองคิดดูสิคะ จะมีสักกี่คนที่มีโอกาสเหมือนคุณ ได้ทดแทนคุณพระเจ้าแผ่นดิน ได้แทนคุณประเทศ
นั่นน่ะสิครับ ผมมัวมานั่งกลุ้มอยู่ทำไมเนี่ย
วรุณ 19 มีเอกสารสำคัญจากสำนักพระราชวัง
วรุณ19จะไปเดี๋ยวนี้เปลี่ยน
ต้องไปแล้วสินะ
ครับผมคงต้องไปแล้วครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณครู
มุกค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณคุณครูมุกมากนะครับ ถ้างั้นผมลาแล้วครับ คุณครูมุกครับ ถ้ายังไงงานนี้สำเร็จเนี่ยผมจะขออนุญาตมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องฝนหลวง
ถือว่าสัญญาแล้วนะคะ
ครับ จากการที่พวกเราทีมทำฝนหลวงพิเศษได้ปฏิบัติภารกิจมาหลายวัน แต่ยังไม่สำลิดผลนะครับ พระเจ้าอยู่หัว ทรงติดตามอยู่โดยตลอด และพระองค์ทรงเข้าพระทัยในสภาพอากาศเช่นนี้ พระองค์จึงมีกระแสพระราชดำริให้พวกเราทำฝนในเวลากลางคืน เพราะในเวลากลางคืนมีความชื้นมากกว่า จึงมีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะทำเมฆขึ้นมาได้
น้ำค้าง
พระองค์ทรงงานอยู่กับพวกเราตลอดเวลา อย่าทำให้พระองค์ผิดหวัง เพราะฉะนั้น เราออกไปทำฝนกันเถอะครับ การบินในเวลากลางคืน ทุกคนในที่นี้รู้ดีว่ามันหมายถึงอะไร หากเป็นสนามบินใหญ่ๆที่ทันสมัยก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ที่นั่นณตอนนั้น โลกจะต้องจารึกชื่อของพวกเราพี่
อย่าเลย เอาแค่รวมเมฆให้ได้ก็พอแล้ว
การบินในเวลากลางคืนที่สนามบินแห่งนี้ ก็ไม่ต่างจากการปิดตาขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูง แต่ทั้งหมดนั้นมันก็คุ้มค่าที่จะลองเสี่ยงดูเพราะทุกคนรู้ดีว่ากำลังทำเพื่ออะไร พร้อมนะพี่ พร้อม อ้าวเจ้าหน้าที่เทสารตื่นครับตื่น เตรียมสารให้พร้อม มาให้สัญญาณได้ พี่ มันได้ผลนะ อ้าวโรยครับโรยไปโรยไป
เฮ้ยมีผล เฮ้ย
เฮ้ย